สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ผมสิมา test ไม้กันสั่นครับ นี่ครับ ไม้กันสั่นที่ผมสั่งมาต่อจากคลิปที่แล้วนี่แหละครับ พอดีมีพี่น้องเขาอยากให้ให้ลองใส่ให้เบิ่งแล้วก็มีพี่น้องเขาถามเข้ามานำครับว่า ผมซื้อมาเท่าไหร่ครับ อันนี้ซื้อมาบ่แพงหรอกครับ รวมค่าส่งแล้วก็บ่ถึงพันสองครับพันหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทนี่แหละครับบ่ค่อยแพงครับ เพราะว่ามันก็บ่แม่นยี่ห้อที่ดังอิหยังหลายครับ ถ้าของดีๆมียี่ห้อมันก็หลายพันนะครับ หลายพันหรืออาจสิหลายหมื่นก็ได้ครับ แต่ว่านี่เราก็บ่ทันได้เก่งอิหยังหลายครับก็เอาเอาพอพอใช้ก่อนครับ เอามาใช้เอามาลองเบิ่งซะก่อนว่ามันสิสิดีบ่นี่ครับ คลิปนี้ก็สิเหมาะกับไอ้พี่น้องเราที่กำลังมองหาไม้กันสั่นแล้วก็มันราคาก็บ่แพงนำครับ ถ้าพี่น้องเราคนใดที่ที่มีแล้วก็เบิ่งไปนำกันก็ได้เด้อครับ แล้วก็ให้คำแนะนำได้ครับ เพราะว่าไม้กันสั่นตัวนี้มันก็เป็นไม้กันสั่นตัวแรกของผมเลยสิมาลอง test ลองเบิ่งว่าภาพมันสิหายสั่นบ่ล่ะ มันภาพมันสิงามขึ้นบ่สิดีขึ้นบ่เดี๋ยวผมสิถ่ายอยู่บริเวณภายในร้านนี่แหละครับ ให้พี่น้องเราเบิ่งจักสองสามนาทีครับ เดี๋ยวไปถ่ายกันเลยครับ เดี๋ยวมาเริ่มถ่ายกันได้ครับ ถ่ายจากตรงนี้ละตอนนี้ผมใส่ไม้กันสั่นอยู่เลยครับอ่าลองยางลองเบิ่งภาพก็ถือนวลขึ้นนะครับ นวลขึ้นนิ่มขึ้นก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะครับ พี่น้อง ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่ครับถ้าปกติถ้าผมย่างบนสะพานนี่โทรศัพท์นี่ก็สิสั่นนะครับ แต่ว่านี่มันก็ถือว่าภาพดีขึ้น นี่ครับภาพถ่ายเบิ่ง เดี๋ยวพาย่างเบิ่งครับ ก็มีสั่นแหน่อยู่ครับ แต่ว่าก็ถือว่า ว่าดีอยู่ล่ะครับ ดีขึ้นหลายอยู่ มันก็คือสิบ่ บ่ นิ่งไปเลยหรอก มันก็ น่าสิมีสั่นแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าภาพก็ ดีขึ้นล่ะเบิ่งบ่เวียนหัวบ่บ่ลายตา เรื่องดอกไม้นี่ครับ ดอกนก นกถุงทอง นะครับ งามดีครับ ใช้ได้อยู่ครับ ดีอยู่ ราคามันก็บ่แพงนำครับ ก็สิมีส่ำนี้ล่ะครับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ